โอ้ยเดินเข้ามาก็เจอเลย 450 โอ้ยอยากได้ สวัสดีครับเราอยู่กันที่นครสวรรค์นะครับวันนี้ มาบิ๊กวิงนะครับก็จะ มาซื้อ อุปกรณ์ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับพวกกรองพวก อะไรพวกนี้นะครับ กรองน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็น็อตแหวนถ่ายอะไรพวกนี้ นี่ครับบิ๊กวิงนครสวรรค์นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรถกันดีกว่ามีรถอะไรมั่งก็ไม่รู้ นี่ จอดตรงนี้ก่อน นี่ เที่ยวนี่ โอ้ยเดินเข้ามาก็เจอเลย 450 โอ้ยอยากได้ โอ้ยเลนทอนด้วยอ่ะ แฮนด์แท้มาเลยนะ เงอ จะไปลงสนามก็เสียดายนะ รถมันดีจริงๆเลยโหดูเครื่องเนี่ย โอ้ย กิบเลยเมื่อก่อนคือต้องรอเลยนะว่าตัวเนี้ย รอกันเป็นเดือนเลยนะครับเดี๋ยวนี้ น่าจะซื้อได้เลยครับ มีรถเลย ไอ้เดอะสตาร์ DID ครับของ ดูดีไปหมดเลย ยางก็จะเป็นแบบ ต้องเปลี่ยนนะถ้าจะไปลุยจริงๆอันนี้ก็ ทั้งเรียบทั้งวิบากได้ครับแต่ถ้าเจอแบบหนักๆวิบากหนักๆก็ต้องเปลี่ยนเป็นดอกหนามใหญ่ๆแล้ว เฮ้ยดูเครื่องนี้ ยูนิแคม ผมนี่ต้องจื้อปากเลยนะเฮ้ยมีกาดครอบเครื่องมาให้ด้วยอ่ะมันมีกาดจากโรงงานเลยเป็นพลาสติกอ่ะ คือการเวลาโดนหินแล้วก็แข้งมันจะ แตกได้นะถ้าไม่มีพวกเนี้ย เนี่ยครับเขาจะมีกาด ดีดด้วยนะครับเป็นพลาสติก กันนะครับกันหมดเลย ตรงนี้ก็ เป็นกระเดื่อง โชคดูดีเลยนะ เดี๋ยวนี้แอบส่องก่อน ปรับอะไรได้บ้างวะ มองไม่เห็น 450 ซีซีนะครับ มีการ์ดแฮนด์มามีแฮนด์แลทอนมานะครับ ไฟหน้าเหมือนตัว 300 300L เลยเนาะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะ โช้คปรับได้นะครับเนี่ย ยืดนี่เห็นไหมเพื่อนๆ พยายามส่อง เห็นไหมนี่เห็นแล้วโชว่าปรับได้ แฮนด์นี่ก็หลายพันแล้วนะครับเลทอนนะครับ นี่ ไมค์อันเล็กละ สวยสวย สายลุยนะครับ มาผ่านไป 450 อันนี้ก็เป็นอ c เซสซอรี่นะครับ เป็นพวก H2C มีหมวก มีอุปกรณ์แต่งนะครับ ที่หลักๆก็ จะมีอยู่นะครับ สำคัญก็จะมีในการ์ดไฟหน้าการ์ดหม้อน้ำนะครับ ชุดแต่งฝาครอบน้ำมันนะ ยางหุ้ม น่าจะของรีเบลอะ แล้วก็พวกหมวกกันน็อกนะครับ หมวกกันน็อกก็จะมี full face นะครับอุ้ยมีมดแดงแล้ว นี่ ลายมดแดง เฮ้ย ลายมดแดงอ่ะ เนี่ย 2,790 น่าจะลดอีก 10% นะครับ คาเมนไรเดอร์เว้ย นี่ โอ้โห ยุคโชวา เดี๋ยวมันมีกี่ตัววะมดแดง เห็นมีอันนี้อันนึงละ นี่น่าจะมีหลายลายนะนี่ไง สีเขียว นี่ก็ใช่นะ ใช่ดิ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ นี่ไงคาเมนไรเดอร์ 50 ปี แต่หมวกเขาก็สวยนะครับ 2,000 กว่าบาทเองเนี่ย เป็นสีแบบ แป้นๆก็มีนะครับ อ้าวนี่ก็คาเมนไรเดอร์นะ เนี่ยครับคาเมนไรเดอร์ ฮุงก้านี่ฮุงก้า เราอยู่กันที่ศูนย์บิ๊กวิงนครสวรรค์นะครับ ตัวนี้ขวัญใจวัยรุ่นนะครับ CBR 1000มา สวยเนาะ นี่ครับ โอลินด้วย ใช่ไหม เห็นแวบๆก็บอกทองทอง เฮ้ย โช้คไฟฟ้า นี่ โอลินด้วย แค่โช้คก็หลายตังค์แล้วนะ แต่ผมขี่ไม่ได้ตัวเนี้ย ติดพุง <laughs> เคยลองแล้ว มันต้องก้มเยอะไง ดูดิแฮนด์มันมาเกาะตรงเนี้ย มันก็ต้องก้มเยอะ เบรกแบมโบ้ โช้คโอลิน โอ้โห ราคาผมไม่รู้นะ น่าจะแตะล้านไหม วันนี้ไม่มีข้อมูลเลยนะ ว่าเดินเล่นนะครับ มันซื้อกอง จะไปถ่ายน้ำมันเครื่องAfricaTwin นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้มันอะไรวะ นี่ 250เหรอ CBR 250R แต่มันคันใหญ่วะ เพื่อนๆคันแบบ คันมันใหญ่อะ แล้วก็หาง พวก เนี่ย fairing เขาแบบออกแบบมาแบบ คือถ้าคนไม่รู้เรื่องรถนะมันก็จะคิดว่าไอ้สองคันนี้คล้ายๆกันเลยนะ เนี่ยครับ นั่นไงล้านกว่าบาทจริงๆด้วย ตัวนี้แน่เลย1,119,000 นี่เสื้อกาก ข้างนอกก็ยังจะมีตัวนี้นะครับพวกตระกูล500อยู่นะครับ เป็น 500X แล้วก็ 500R แล้วเป็นนักเก็ตนะครับ 500F นะครับ ตัว 500R นี่แบบว่าเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกดีกว่า คือถ้าเริ่มต้นน่ะ ตัวนี้เหมาะสุดแล้วครับสำหรับ สายทัวริงนะครับ เป็นรถที่แบบคุ้มราคามากครับผมก็ขี่ 500X มาก่อนนะ ราคา 200,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็แต่งโน่นแต่งนี่สักหน่อยนะครับ ไปได้ทั่วไทยครับแล้วก็ค่า maintenance ถูกนะครับไม่กินน้ำมัน แล้วตัวนี้เป็น upside down มาแล้วครับเป็นโช้คหน้าหัวกลับมาแล้วเนาะ แล้วก็ดีคู่อีกต่างหาก ผมเคยทำรีวิวไปนะครับลองไปค้นๆดูนะครับ เป็นรีวิว 500X นะครับเนี่ยอย่างละเอียดอันนี้ก็ สีทหารนะครับ สวยมากเลย แล้วก็ 500R 500F นะครับมีครบเลยครับที่นี่นะครับ นี่ มันจะดูโล่งๆหน่อยนะ นี่ก็ 500R นะครับ นี่ก็ 500R นี่ CB 650R นะครับ โหเนี่ยชอบคันนี้ผมก็คันนี้ผมก็เคยทำรีวิวไว้นะ ไอตัว 1,300 เนี่ย คือแบบเหมือนพวกอะไรนะ มดแดงอะเมื่อก่อนเนี้ย <laughs> อารมณ์มดแดง V3 อะไรเงี้ยนะ สวัสดีเซลชาครับ รถทำไมหลงเหลงยังครับขายดีจัดครับ รถทำไมดูหลงเหลงยังเลยส่งรถหมดแล้วมั้งอะ
อ๋อ ไม่มีรถครับ
ไม่มีรถขายเลยเนาะทำไม่ทัน ลูกค้าเยอะ
ชิปมันขาดชิปมัน
พวกชีฟไอจากนู่นน่ะเหรอ
ใช่ครับชิปจากประเทศจีนอันนี้ขาดตลาดครับที่จีนยังไม่ผลิตชิปให้ครับก็ข่าว ล็อกดาวน์ที่เซี่ยงไฮ้ครับ ประมาณนั้น
แย่เลย
ครับ
คือลูกค้าจองรถแหละแต่ไม่มีรถให้ลูกค้า
ครับ
ลูกค้าแบบคือจองถล่มทลายอะ แต่ก็ยังพอมีให้ขายให้ซื้อกันนะครับ
เท่านี้ครับ
เนี่ยครับ
ไม่เกี่ยวกับหน้าร้านนะครับมีแค่ข้างในนี้
เราได้แล้วกอง ผมชอบใช้ของแท้นะครับ ไม่รู้ก็คือมันชัวร์ดีแล้วก็แหวนน็อตถ่าย หมดนี้ก็605 บาท เอาไปใส่เอง ครับ ได้เป็นที่เรียบร้อย ซื้อไอ้น้ำยาฉีดโซ่มาด้วย แล้วก็กองแล้วก็แหวนน็อตถ่ายนะครับ เดี๋ยวแอบมาดู service ช่างเขาที่นี่ดีกว่า เนี่ยมีรถซ่อมเยอะเลยนะ โอ้กำลังใส่ปี๊บอยู่เลยอะ นี่ช่างใหญ่ครับพี่แก้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แก้วกำลังติดปี๊บ 500X ครับ เดี๋ยวปิดคลิปด้วยการขันน็อตของพี่แก้วนะครับ นี่ขนาดขันน็อตยึดไอ้เพจหลังนี่ยังต้องเป็นปอนเลยใช่ไหม กิ๊กๆเนี่ยใช้เสียงเอา